งานนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าจบลงไปอย่างสวยงามเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับคืนเขาดาวปี 2025 นะคะโดยไฮไลท์ในปีนี้เนี่ยที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือสาวลิซ่าแบ็คพิงค์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมหรือลิซ่าลลิสามโนบาลนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นศิลปินระดับโลกเลยค่ะคุณผู้ชมที่สร้างชื่อเสียงก้องโลกให้กับประเทศไทยนะคะกับโชว์สุด exclusive ค่ะในงาน Amazing Thailand Countdown ปี 2025 ที่ไอคอนสยามนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยงานนี้นะคะก็เป็นการนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ปี 2568 ก้าวสู่ปีใหม่กับลิซ่าศิลปินระดับโลกเลยค่ะคุณผู้ชมที่เธอนั้นนะคะได้ขึ้นโชว์บนเวทีในเวลา 23:20 น.และใช้เวลาทั้งหมด 30 นาทีค่ะคุณผู้ชมเพื่อร่วมนับถอยหลังสู่ปีใหม่ร่วมกันกับแฟนๆชาวไทยนะคะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอาแฟนๆชาวไทยนะคะได้มีการไปรวมตัวกันที่ไอคอนสยามกันเยอะแยะมากมายจนไอคอนสยามแทบแตกกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมเพื่อเขาดาวร่วมกับสาวลิซ่านั่นเองนะคะซึ่งนอกจากแฟนๆชาวไทยนะคะที่ให้ความสนใจกันเยอะแยะมากมายแล้วค่ะสื่อต่างชาติค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าง CNN นะคะก็ยังได้มีการมาถ่ายทอดสดในคืนเขาดาว Bangkok Countdown to 2025 ที่ไอคอนสยามกันอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้เองนะคะคุณผู้ชมสาวลิซ่าเนี่ยก็ยังได้มีการทักทาย FC แฟนคลับผ่านทางช่อง CNN ในครั้งนี้อีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าจะจบลงไปด้วยดีแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมคะทางด้านของสื่อเพื่อนบ้านค่ะอย่างประเทศกัมพูชาเองนะคะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะเกี่ยวกับค่ำคืนเขาดาวสุดอลังการของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นเองนะคะซึ่งงานนี้ก็รวมไปถึงทางด้านของเพจรีไอเดียค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะว่าดอกไม้ไฟปีใหม่ในกรุงเทพไม่สวยหรือน่าสนใจเท่าไหร่แต่หน่วยงานการท่องเที่ยวไทย Amazing ประเทศไทยจ้างตัวแทนโฆษณาระหว่างประเทศไทยที่ใหญ่ที่สุด CNN มาช่วยถ่ายทอดสดทีวีเว็บไซต์และเครือข่ายสังคมทุกประเภทแต่นี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยใช้วิธีนี้มาตั้งแต่ไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่ออกทีวีตั้งแต่ 40 หรือ 50 ปีก่อนเพื่อให้โลกรู้และสนใจโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวเขาทำงานหนักมากกว่าจะได้ขนาดนี้ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตค่ะคุณผู้ชมได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายอีกแล้วนะคะบางก็บอกค่ะว่าไทยทำงานหนักมากเพื่อให้ได้สิ่งนี้ใช่เห็นด้วยว่าไทยทำงานกันอย่างแข็งขันไม่เหมือนเพื่อนบ้านขาเคลมที่วันๆไม่คิดไม่ทำสิ่งใดพอเห็นใครทำดีเห็นว่างามเห็นว่าเป็นที่สนใจของชาวโลกก็อาศัยวิธีหน้า จุดๆโดยมาเคลมจนเป็นนิสัย บางก็ได้มีการคอมเมนต์นะคะบอกว่าไทยเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของโลก และมีนักท่องเที่ยวมากเป็นอันดับหนึ่งมาหลายปีแล้ว ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินจ้างสื่อให้มาถ่ายทำเลยสักนิดไม่เหมือนเขมรที่ทุนจีนสามารถสื่อได้ทั้งเมืองนะ การศึกษามีความสำคัญต่อความคิดมากคนไทยคิดสร้างสรรค์คิดต่อยอดทุกอย่าง ประยุกต์เก่งทำให้ได้ทุกอย่างทุกวงการ ถ้าจ้างจริงก็ต้องภูมิใจนะ มีพลังมากพอที่ CNN ต้องติดตามไทยแลนด์สุดยอด ที่ไทยมีทุกวันนี้เพราะช่วยกันร่วมมือกันทำไม่ใช่ประเทศที่อิจฉาจ้องใส่ร้ายจ้องเคมว่าไทยใช้เงินจ้างสื่องั้นเมนก็โดนจีนใช้เงินซื้อประเทศใช่ไหม ถ้าไทยซื้อ CNN ได้ไทยคงได้เป็นมหาอำนาจในเร็วๆนี้แน่นอน แม้แต่สื่อเขมรก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย การศึกษานั้นสำคัญจริงๆ ไม่หาข้อมูลเลยว่าซื้อ CNN มาถ่ายทอดสดเขมรน่าจะย้อนดูมหกรรมซีเกมของเขมรเองเสียเงินจัดงานไปตั้งเยอะแต่ไม่มีใครไปเที่ยวเลย จะรอดูวันที่ CNN ถ่ายทอดสดพลุปีใหม่ที่กัมพูชานะจ๊ะ หวังว่าในชีวิตนี้จะได้เห็น ผมอยู่อเมริกาคนอเมริกาชอบมาเมืองไทยมาก มีอยู่คนหนึ่งไปเที่ยวเมืองไทยปีละ3หน ชาวอเมริกันล้วนแต่รู้จักเมืองไทยอยากมาเมืองไทย ถ้าคนไทยจ้าง CNN ได้รับรองปีหน้านักท่องเที่ยว 40 ล้านคน นี้ขนาดไม่จ้าง CNN ล้อไป 23 ล้านคน CNN นับตามเวลาเริ่มเขาดาวออสเตรเลียจึงเป็นอันดับ 1 นิวยอร์กจึงอยู่อันดับ 10 และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คือคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ตนะคะ หลังจากที่สื่อเขมรค่ะ คุณผู้ชมก็ได้มีการบอกว่าไทยเนี่ยจ้าง CNN มาโปรโมทหรือเปล่า ก็แหมประเทศไทยนะคะ จัดงานซะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ ก็ต้องเป็นที่สนใจของชาวต่างชาติเป็นธรรมดาแหละค่ะคุณผู้ชม